สวัสดีครับ สวัสดีกันตอน เช้าๆสายๆนะครับเนาะเกือบ8 โมงแล้วครับผมแต่บรรยากาศครับ ก็ตื่นขึ้นมาก็นี่กัน นึ่งข้าวแล้วเนาะครับเนาะ กินข้าวเหนียวครับแช่ข้าวเหนียวไว้แต่เมื่อคืนนี่ ก็นึ่งข้าวแล้วกำลังย่างซี่โครงหมูครับหมักไว้แล้ว แล้วก็ล้างรถแล้วครับผมล้างแต่ข้างนอกนะครับล้างน้ำเปล่าซื่อ แล้วก็เอาข้าวเอาน้ำมันยังให้ไก่แล้วครับ แต่ตอนนี้ก็นั่ง ย่างซี่โครงอยู่เนาะพอดีทานก็กำลังพอดีครับผม กะว่ากับข้าวมื้อนี้ก็สิเป็นอาจสิเป็นตำถั่วอีกครับมีเมนูครับเมื่อคืนกินยังบ่อันนี้อยู่ครับ คืนกินกับข้าวสวยเนาะมันก็บ่ปานใดบ่เข้ากันครับ กับย่างปลาเมื่อคืนนี้ทีนี้ก็เลยเช้านี้ก็เลยย่างหมูครับ ก็มาเบิ่งกันครับย่างหมู ครับคือเก่าเด้อครับเด้อย่างหมูก็ย่างอยู่นี่แหละครับ เราตั้งอยู่นี่เนาะ ก้านกล้วยครับผมรองไว้ครับบ่ให้เหล็กย่างติดกับ เนื้อหมูเนาะ มันจั่งบ่ดำครับมันจั่งบ่เป็นมันเพราะว่ามันเป็น มีสนิมแหน่จักหน่อยเนาะมันของเก่าแล้ว มันเป็นลวดเนาะก็บ่อยากให้มันติด ก็ล้างขัดแหละครับผม ใช้แปรงลวดครับขัดออก ก็เผาแล้วก็ขัดออกแล้วก็ไปล้างน้ำแล้วก็มาเผาอีกครับ แล้วก็มันแห้งแล้วก็เลย เอาหมูลงย่างเนาะ จั่งใดครับ หอมๆยั่วๆจ้า ก็ประมาณนี้แหละเนาะ ไก่ก็ให้นอนนี่ครับเมื่อคืนนี้ จั่งใดหั้นสองแม่ครับปะทะฝีแข่งกัน หน้าแดงต้องอยู่ครับถูกหลายเจ็บ แต่ตอนเป็นสาวเพิ่นคุมเขา สู้แม่เหลืองบ่ได้ครับ ก็ถ่ายวิดีโอไว้เบิ่งอยู่แต่ว่าคือสิบ่ได้ลงในคลิปให้เบิ่งเนาะครับเนาะ เพราะว่ามันเป็นการทรมานสัตว์บ่ ถ่ายไว้เบิ่งเองครับผมนี่ครับแม่เหลืองหน้ายังใสใสอยู่ครับ อันนี้ก็8 โมงแล้วยังมีไผตื่นอยู่ครับในบ้านนอนในห้องอยู่ เมื่อคืนก็นอนกันประมาณสักตี 1ครับผมก็นอนตี 1ครับเมื่อคืนนี้ เกือบตี 1ครับ นอนเบิ่งหนังนอนเบิ่งนั่นเบิ่งนี่อยู่ก็เลย ดึกไปครับบ่ง่วงก็หยังครับเช้าก็ตื่นปกติครับผม6 โมง6 โมงกว่าๆครับบ่มีงานครับตอนนี้ บ่ได้เฮ็ดงานเนาะ นี่แหละครับบรรยากาศยามมื้อเช้าก็ได้ ต้นไม้กำลังดีครับนกก็มากิน มาถ่ากินข้าวไก่เนาะ นกกระจอกนกเขานกพิราบ นกเอี้ยงนกกวักครับพู้นนะครับแล่นต๊องๆๆๆๆๆแล้วมาขี้ใส่รถครับผมล้างจั่งนี้เดี๋ยวก็ขี้ใส่อีกแล้วครับก็เลย ช่างมันเนาะผุพังไปตามกาลเวลา ครับหมอก ฝุ่น EM ครับ อาทิตย์ ยังแบบ ว่าจั่งใดดีล่ะครับขมุกขมัวอยู่ ก็สิประมาณนี้นะครับเนาะ บรรยากาศยามเช้าอยู่บ้านก็เดี๋ยวเบิ่งปิ้งกันครับย้านไหม้ก่อนสุก ควันคือขึ้นดีแท้ล่ะ <laughs> เอาละครับเนาะเดี๋ยวเบิ่งคุมปิ้งคุมย่างกันครับ ครับเหงื่อออกเลย กินข้าวลงมาครับผมกำลังจะออกไป กรอกน้ำครับผมไปกดน้ำเนาะตู้ พอดีน้ำเบิดครับว่าสิไปแต่เช้าแล้วลืมครับผม คานอนอยู่ครับ กินข้าวแล้วก็ลงมานอนเล่นอยู่ข้างล่างเบิ่งนำไก่นำกาเนาะครับลืมถ่ายคลิปก็บ่ได้ถ่ายครับ ก็เลย มาถ่ายครับตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วครับผมก็บ่มีแดดครับแต่ว่าร้อนหลายครับเหงื่อ แตกเลย ฝุ่นก็หลายหลาย กรอกน้ำก็กรอก ที่เดิมพู้นล่ะครับผม จุดระบายน้ำพู้นล่ะเนาะ ก็ เปิดลมครับเสียงลม ปิดกระจกอะครับเปิดแอร์ ฝุ่นมันหลายแหน่เนาะครับ ก็ บ่ได้ออกไปไกลครับก็ไกลดอกแต่ว่าก็เป็นทางแบบทางเที่ยวในบ้านเนาะตามในบ้านนะครับผมแต่ว่าก็คาดไว้ก็บ่เป็นหยังเนาะไปเที่ยว เพื่อความปลอดภัย ร้อนร้อนครับแอร์ก็บ่เย็นล่ะ ก็ หมอก ฝุ่นหมอกก็ยังมีครับยังขมุกขมัวคือเก่าอยู่เนาะก็น่าสิบรรยากาศก็น่าสิเป็น คล้ายๆกันเบิดเนาะครับเนาะกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็จังหวัดข้างเคียงเนาะ เบิ่งทรงเบิ่งท่าแล้ว น่าสิฝนมาตกใส่แหน่จักหน่อยก็บ่ ไปพาเบิ่งบรรยากาศข้างทางคือเก่าครับ ก็บรรยากาศข้างทางก็แบบเดิมๆแหละครับผมก็ร้อนๆแหน่เนาะก็ข้าวก็กำลังเขียว ก็แล้วบางแปลงเพิ่นก็ เพิ่งหว่านครับผมยังบ่ได้ปล่อยน้ำเข้าเนาะ บางแปลงก็หว่านโดนแล้วครับก็สูงประมาณจัก10-15 เซนนี่ครับ โอ้โห คันน้ำท่วมแถวนี้บ่เหลือครับผมน้ำข้ามถนนเบิดครับแถวนี้ แต่บ้านเพิ่นอยู่ฝั่งทางซ้ายมือนี่ก็ มิดครับแถวกอไผ่กอเผยนี่ครับท่วมคล้ายๆกับ ก็มันติดคลองนะครับของเพิ่นยังติดคลองใกล้กว่าเลยครับแค่แนวกอไผ่ข้างหน้าเองคลองเนาะกับบ้านเพิ่นนี่ก็ท่วมคือกันครับท่วมซุปีครับท่วมเท่ากันเลย <coughs> ข้างหน้าก็เป็นป่าเขานาเขานะครับเนาะกำลังเฮ็ดกำลังปลูกข้าวปลูกน้ำกัน ทางมันโค้งครับผมจริงๆก็ ว่าไงครับ บ่ถ้าตัดตรงมาก็บ่กี่กิโลครับ ในอ้อมน่าสิได้ประมาณสัก4กิโลมั้งครับ แต่อ้อมนี่ก็2กิโลครับตามโค้งนี่ครับตามโค้งที่ถนนกำลังขับไปนี่ ก็ฝั่ง ขวามือครับบ่เห็นซ้ำเนาะ กล้องหมุนไปบ่ได้ครับผมมันหมุนไปแล้วก็เดี๋ยวถูกคานประตูรถ ฝั่ง ขวามือเพิ่นเอิ้นทุ่ง ทองผลิตครับ ปีนี้น้ำบ่เข้า กั้นไว้ครับ ตรงข้ามถนนไปทงฝั่งทางพู้นก็คือทุ่ง ลาดลี ทุ่งลาดลี แล้วนี่เขาเจ้าก็เฮ็ดสวนผักครับผมตรงฝั่งขวามือเป็นสวน คะน้าเนาะ ก็กำลังใหญ่ครับคะน้า เฮ็ดสวนผักเฮ็ดนาข้าวครับเฮ็ดบ่อกุ้งบ่อปลา ยามกลางวันจั่งซี้ก็บ่ค่อยมีรถบ่ค่อยมีคนครับเที่ยวก็น่าสิเฮ็ดไร่ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกันเนาะก็อยู่บ้านไผบ้านมันครับออกก็บ่พอออกครับมันร้อนครับขนาดบ่มีแดดก็ถ้าบ่มีธุระจำเป็นก็บ่ออกมา ถนนหลังน้ำท่วมเฮ็ดตอนน้ำท่วมครับนี่สูงลิ่วเลยอึ๊บ เฮ็ดสูงกว่าบ้านประชาชนบ้านเรือนครับเฮ็ดสูงนี่เพราะหยังครับกั้นน้ำครับน้ำมันข้ามถนนแถวนี้มาเข้าทุ่งนี่ครับ ตรงขวามือ ก็เลยกั้นครับ ก็ดีครับถนนสูงแต่ว่าก็ไอ้ บ้านที่อยู่ข้างนี่ถ้าเฮ็ดถนนใหม่ก็ลำบากแน่ครับทางขึ้นทางลง เพราะว่าบ่เฮ็ดไหล่ทางให้เลยครับ ไหล่ทางก็ยังเป็นนี่คือเก่าต้องหาดินหาหยังมาถมขึ้นเองครับขึ้นบ้านครับ ก็เขาเจ้าก็พากันบ่นอยู่ครับแต่ว่าเฮ็ดจั่งใดได้เนาะ บ่นก็ได้แค่บ่นล่ะครับ ก็ใกล้สิถึงแล้วครับผมใกล้สิถึงแล้ว มื้อนี้ได้มา10เท่าใดแกลลอนบ่นี่ บ่ถึง10ดอกครับจัก8นี่ล่ะ8 9แกลลอน ถึงแล้วครับซ้ายมือนี่ไง น้ำประปา กองทุนหมู่บ้าน ในคลอง โอเคนะครับเนาะเดี๋ยวกรอกน้ำก่อนครับ ก็กรอกแล้วล่ะครับผม9แกลลอนเนาะ15 บาทครับ ถูกอยู่ ครับรถนะครับ ว้ายไหลทางสูงมาก กลับทางเก่าครับผม น้ำก็หน้าร้อนจั่งซี้ก็น่าเล่นอยู่ครับแต่ว่าโอ้โฮปลิง แต่ว่าปลิงหลายครับก็ แต่ก่อนบ่มีเลยครับตั้งแต่หลังปี54มาเนาะบ่ว่าที่แถวใดดอกครับว่าปลิงอะ ปลิง แบบหลายเลยลงน้ำบ่ได้เลยครับ ก็ ที่จริงอะแต่ก่อนนั้น เห็นเด็กน้อยมาเล่นน้ำอยู่เนาะ ร้อนร้อนนี่แหละ ขนาดอยู่นำตามนาตามหยังครับที่ปล่อยน้ำเข้าจั่งซี้ก็มีปลิงเบิดเนาะ ก็เลยมีคนบ่กล้าลงเล่นน้ำกันเลยครับ แต่ว่าขนาดอ่างเก็บน้ำแต่ก่อนลาดลีผมไป ลงงมหอยลงจับปลากันลงเล่นน้ำกันซื่อซื่อก็มีครับ ซุมื้อนี้ลงบ่ได้เลยเพราะว่ามันมีปลิง เด็กน้อยทุกมื้อนี้ก็เลยต้องสระว่ายน้ำอย่างเดียวเนาะครับเนาะจั่งสิว่ายน้ำเป็นบ่คือสมัยก่อนสมัยก่อนตามห้วยตามหนอง ก็ ว่ายน้ำเป็นแล้วเนาะ ซุมื้อนี้หาเด็กน้อยรุ่นใหม่นี่ว่ายน้ำเป็นยาก ประมาณ ถ้าผู้ใด บ่รู้ บ่มันลูกแม่น้ำอีหลีก็คือสิบ่เป็นดอกเนาะครับเนาะ เบิ่งทรงแล้ว อีกอย่างน้ำซุมื้อนี้มันก็สารเคมีมันตกค้างหลายครับ ลงไปก็คัน เป็นผื่นขึ้นครับ คือผมผู้หนึ่งครับแพ้ ถูกไปนิดเดียวนี่ แต่ว่าก็แปลกครับปีหลังจากลงงมโทรศัพท์มาบ่แพ้บ่คันเลยก็ยังแปลกเจ้าของอยู่ ซุเทื่อนี่ลงโดนน้ำบ่ได้เลยครับ โดนน้ำนี่ขึ้นทันตาเลยครับบ่พอ30นาทีเลย จะขึ้นเป็นผื่นขึ้นแล้วก็คัน อยู่ประมาณในเป็นอาทิตย์นั่นล่ะครับ หายากินยาทาแล้วก็ยุบแต่ว่าปีนี้มาแปลกคือกัน หรือว่าน้ำมันอาจสิใสอาจสิถ่ายเทออกคือบ่มีสารพิษลงบ่เนาะ แต่ก็น้ำใสจริงครับปีนี้ เพราะว่าแถวใต้ถุนบ้านนี่ เหลียวเบิ่งเห็นพื้นเบิดครับผม ปลาปูที่ลอยอยู่ในน้ำนี่ ถ้าเราอยู่สูงเราก็เหลียวเห็นนะครับ เหลียวเห็นแม้แต่พื้นน้ำพื้นดินเลยครับ แต่น้ำก็เริ่มลดครับ ลดลงหลายอยู่ปีนี้ ก็น่าคาดว่าน่าสิลดเรื่อยๆลดเรื่อยๆก็ดีครับให้มันแห้ง ใจก็ว่าสิเอาดินลงถมครับข้างๆตรงนอนเล่นนั่นล่ะครับ ตรงระหว่างบ้าน ร้างกับบ้าน ตรงขังไก่ครับ ว่าสิเอาลงดินลงจัก2-3คันรถพอได้จอดมอไซค์ครับ เพราะว่าทางพี้มันแคบเนาะ เดี๋ยวตั้ง น้ำขึ้นแล้วมันสิแคบไป หรือก็บ่แน่ครับ ถ้าถมได้ก็สิอาจสิเอาแท็งก์น้ำไปตั้งฝั่งพู้นก็ได้ ยกขึ้นสูงได้จักหน่อยเนาะ ก็ต้องรอเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งก่อนครับ เบิ่งงบประมาณกันครับผม ตอนนี้ก็งานก็เงียบครับ ก็ยังบ่ได้ติดต่อนำไผเนาะ เดี๋ยวธุระเจ้าของยังบ่แล้วอยู่ครับผม มื้ออื่นก็ต้องเอา มีโอไปต่อทะเบียนครับ ไปตรวจสภาพไปต่อทะเบียนให้ลูกเนาะ เพราะว่าใกล้สิเบิดแล้วครับ ก็คงสิประมาณนี้ มื้อนี้ก็ คุยกันไปในรถเนาะ <laughs> คุยแต่กันในรถครับ เพราะว่าว่าง คุยแต่ในรถครับ คันอยู่บ้านก็หนึ่งเสียงเพลงแหน่ เสียงนั้นเสียงนี้เข้ารบกวนครับ บางเทื่อน่ะรอบๆบ้านนี่เขาจัดงานเขาก็มีเสียงเพลงมาครับ บ่ค่อยสะดวกถ่ายเลยครับ ถ่ายวิดีโอ <laughs> บ่ค่อยสะดวกถ่ายวิดีโอเลย เพราะว่าเสียงเพลงมันเข้าเนาะ ก็ย้านลิขสิทธิ์ ย้านนั้นย้านนี้เนาะ ก็คันได้ถ่ายในรถก็อาจสิมีเสียงครับ เสียงลมครับ ลมแอร์ครับ เพราะว่า แอร์บ่ค่อยเย็นครับ ต้องอาศัยลม แอร์ก็ซ่อมแล้วซ่อมอีกครับ บ่เย็นจักเทื่อ เย็นก็เย็นพอปานนั้นครับ แต่ยามนี้ก็บ่เย็น แต่ว่ายามหนาวอะ โอ๊ย หนาวโพด ก็แปลกคือกัน ครับตอนนี้ก็ เบิ่ง วิว ฝั่งเนาะ บรรยากาศขากลับครับผม ก็คือเก่าล่ะครับ <laughs> ใต้ถนนเส้นเก่าเนาะ บ่ได้ออกไปนั่นไปนี่เลยครับมื้อนี้ ยากครับ ยากหยังยากนำทรัพย์ครับผม ทุนทรัพย์บ่หลายก็บ่อยากออกไปดิ้นปานใดครับ เพราะว่าเราออกไปเนาะ ออกข้างนอกปุ๊บน่ะ น้ำมันล่ะ น้อยๆไปกลับขาหนึ่งก็300 400แล้วครับ แต่ว่านี่หันมาใช้มอไซค์คือเก่า ถึงไปฮอดคือเก่า ก็จักสิเฮ็ดแนวใดครับ <laughs> ตามยุคตามสมัยมันเนาะ น้ำมันมันขึ้นราคาเนาะ ค่าครองชีพก็สูงขึ้นแหน่ โน่นนี่นั่นล่ะครับ เงียบครับ หมู่บ้านนี่เงียบๆครับ คนก็บ่ค่อยปรากฏตัวปานใด น้อยคนครับ ขนาดแล่นขับรถมา <coughs> ขอโทษครับ ขนาดขับรถมานี่ประมาณสัก 4-5 กิโลแล้ว มีคนสวนไป 2-3 คนเอง ส่วนมากก็บ่ค่อยตั้งกลุ่มตั้งสุงสิงกันปานใดเนาะครับเนาะ บางคนเขาก็อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ ลงไปไร่ไปนา บางคนก็นอนอยู่บ้านเจ้าของ อากาศร้อนๆจั่งซี้ก็คร้านไปเลาะนั่นเลาะนี่เนาะ อยู่บ้านเจ้าของดีกว่า เหนียวลงแล้วครับ บักยมก็เป็นดกๆครับ รอบนี้ ก็ถ้าบ่มีหนอนน่าจะเอาไปดองอยู่ครับ แต่มื้อวานนี่ดองบักขามป้อมครับ ซื้อขามป้อมมา ลูกใหญ่อยู่ครับ บ่ค่อยส้ม บ่ค่อยเปรี้ยวปานใดครับ แต่ว่าก็ดองถนอมอาหารครับ ดองทิ้งไว้ ถ้าใส่ตู้เย็นไว้เดี๋ยวมันเหี่ยว เดี๋ยวมันเน่าครับ เสียดายของครับ ถุงละ 20 บาท ประมาณ 25 26 ลูกครับ ก็ตกลูกละบาท ก็ โอ้ โดนๆกินเทื่อเนาะ ก็บ่ค่อยมีครับ นอกจากเขาปลูกขายเป็นบักขามป้อมเกษตรเนาะ ลูกเกือบเท่ากันกับปิงปอง แต่ก็น้อยกว่าปิงปองแน่อยู่ครับ โอเคครับ ฮอดบ้านแล้วครับ เดี๋ยวขนน้ำลงก่อนครับผม น้ำก็ขนลงเรียบร้อยครับผม แล้วก็ลงแล้วครับ เดี๋ยวก็สิงสถิตอยู่ข้างล่างคือเก่าครับผม นั่นแหละ ห้องแตกครับ เฮ้ย เดี๋ยวคุ้มไก่กันครับ ฮ้อนแดดแล้ว เนาะมันก็บ่ไปไสครับ กุ๊กกุ๊กเก๊กเก๊กกับแม่อยู่นี่แหละ วนๆเวียนๆกันอยู่นี่แหละ ไปครับพักผ่อนครับบัดนี้ ครับผมคลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะครับเนาะถ้าถ่าย กับข้าวตอนเช้าแล้วก็ออกไปกดน้ำเนาะก็บ่มีสาระหยังเนาะครับเนาะ ก็ถ่ายทอดชีวิตวันหยุดว่างๆครับให้เบิ่งซื่อๆครับผมเดี๋ยวนี้ก็มาพักผ่อนแล้วครับนอนในเปลแล้ว ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเนาะฝากกดติดตามกด ไลค์กด Subscribe นำแหน่เด้อครับเด้อผู้ใดเข้าเบิ่งก็ได้ครับผม ก็สิขอตัวลาไปก่อนครับผม ก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมมาติดตามก็โชคดีมีความสุขครับผม พ้อกัน EP ต่อไปครับผมอาจจะเป็นตอนแลงหรือว่าอาจเป็นมื้ออื่นก็ได้เนาะก็เบิ่งกันครับถ้ามีหยังสิได้ถ่ายเบิ่งเนาะ สวัสดีครับ